เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมช่วงตั้งครรภ์ผมของคุณแม่ถึงดูหนา แข็งแรง และงามงามกว่าปกติ ความจริงก็คือ ผมไม่ได้หนาขึ้นจริง ๆ ครับ แต่เกิดจากฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เพิ่มสูงขึ้นในระหว่างตั้งครรภ์ต่างหาก เอสโตรเจนจะช่วยชะลอวงจรร่วงของเส้นผมทำให้เส้นผมอยู่ในระยะเจริญเติบโตนานกว่าปกติ โดยจากที่เคยร่วงวันละ แปดสิบถึงร้อย เส้น ก็จะลดลงเหลือแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เส้นต่อวัน นั่นคือเหตุผลที่คุณแม่สังเกตว่า ผมตัวเองดูหนาและฟูมากขึ้น เพราะผมที่ควรจะร่วงยังไม่ร่วงนั่นเองครับ งานวิจัยจาก American Academy of Dermatology ยังระบุว่าเอสโตรเจนจะยืดช่วงเจริญเติบโตของเส้นผมจาก สองถึงหก ปี เป็น สี่ถึงแปด ปีเลยทีเดียว แต่พอคลอดแล้วร่างกายจะค่อยๆ ปรับฮอร์โมนกลับสู่ภาวะปกติ ผลที่ตามมาก็คือ ผมที่ไม่ร่วงมาตลอดช่วงท้อง จะร่วงพร้อมกันในช่วง สามถึงหก เดือนหลังคลอด อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เพราะสภาพนี้เรียกว่า ผมร่วงหลังคลอด ซึ่งเป็นเรื่องปกติ และจะค่อยๆ ดีขึ้นภายใน สิบสองถึงสิบแปด เดือน เข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้น ก็ช่วยให้คุณแม่มั่นใจและไม่กังวลเกินไปครับ จากคุณพ่อลูกหนึ่งที่กำลังหัดเลี้ยงลูก ฝากกดติดตามเพื่อให้กำลังใจคุณพ่อด้วยนะครับ